สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Ketsarapron Ketrat รหัสนักศึกษา 624150007 ค่ะ สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ หัวข้อปริญญานิพนธ์นะคะ เรื่อง การศึกษาและการพัฒนาต้นแบบการอบแห้งตะไคร้เป็นช่วง โดยใช้รังสีอินฟราเรดกับระบบสูญญากาศค่ะ เราจะมาดูการทำงานของตู้อบแห้งนะคะ ขนาดวัสดุที่ใช้ในการทำนะคะ คือเราจะใช้ไม้อัดเคลือบนะคะ ขนาดของตู้ความยาว 84 เซนติเมตร ความกว้าง 52 เซนติเมตรนะคะ เราจะมาดูภายในตู้นะคะ ภายในตู้เราจะวางหลอด ภายในตู้นะคะ เราจะวางหลอดอินฟราเรดขนาด 250 โวลต์ ไว้ตำแหน่งซ้ายและขวาอย่างละหนึ่งตำแหน่งนะคะ ส่วนตรงกลางเราจะวางโถ desiccator นะคะ ท่อลมนะคะ เราจะต่อท่อลมเข้ามาในโถพร้อมกับเซ็นเซอร์เพื่อวัดหาอุณหภูมินะคะ ท่อลม โดยท่อลมเราจะต่อวาล์ว2ตำแหน่งนะคะ โดยตำแหน่งที่ 1 จะใช้ระบายอากาศในสภาวะปกติค่ะ ตำแหน่งที่ 2 จะใช้ทำเป็น vacuum นะคะ และนี่คือเกจวัดความดันสุญญากาศค่ะ สายที่ต่อมาจากวาล์วตัวที่ 2 นะคะ จะต่อเข้ากับปั๊มสุญญากาศนะคะ เราจะมาดูการทำงานของเครื่องนะคะ ก่อนเราจะเปิดปั๊มเราต้องปิดตัวนี้ก่อนนะคะ เราต้องปิดวาล์วตัวที่ 1 นะคะ และทำการเปิดปั๊มนะคะ เมื่อเปิดปั๊มเสร็จเราจะทำการปิดวาล์วตัวที่ 2 เพื่อดูดอากาศนะคะ นี่นะคะ และเรามาดูเกจวัดความดันนะคะ เกจวัดความดันจะวิ่งนะคะ เกจวัดจะวิ่งไปยัน เมื่อเกจวัดความดันถึง 800 นะคะ เราจะทำการปิดวาล์วตัวที่ 2 นะคะ และมาปั๊มนะคะ เมื่อเกจถึง-12 SI นะคะ เราจะรออุณหภูมิให้ถึง 60 นะคะ ขณะที่ทำการดูดอากาศออกนะคะ เราจะรออุณหภูมิให้ถึง 60 องศาเพื่อให้รีเลย์หยุดทำงานนะคะ พอถึง 60 นาที 60 องศา ไฟก็จะทำการดับ เมื่อครบ 5 นาทีแล้ว แรงดันสุญญากาศภายในตู้ยังคงคงที่ และทำการเปิดวาล์วตัวที่ 1 เพื่อ ดึงอากาศเข้าสู่โครงสร้างการอบแห้ง เมื่อครบ 5 นาทีนะคะ เราจะทำการเปิดปั๊มใหม่อีกครั้งเพื่อทำเป็นสุญญากาศทำวนๆไปเพื่อสุ่มหาตัวอย่าง มาวัดหาอุณหภูมิและความชื้นนะคะ โดยใช้เครื่องชั่งน้ำหนัก 200 กรัม และเครื่องวัดความชื้นค่ะ เสร็จการทดลองการทำ vacuum 5 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาทำการทดลองเป็นเวลา 10 นาทีและ 15 นาทีนะคะ ซึ่งการทำ vacuum 5 นาที 10 นาที 15 นาที คือการทำเป็นช่วง แบบสุญญากาศค่ะ ระบบควบคุมนะคะ การทำงานของระบบ ควบคุมการทำงานของหลอดไฟ จะจ่ายไฟ 220 โวลต์ จ่ายผ่าน power supply นะคะ เพื่อแปลงไฟแรงดัน 220 โวลต์ให้เป็น 12 โวลต์ โดยใช้ไฟ 12 โวลต์มาจ่าย โดยใช้ไฟ 12 โวลต์นะคะ มาจ่ายเข้าตัว DC to DC 2 ทั้ง 2 ตัวนะคะ ตัวที่ 1 นะคะ จะทำหน้าที่แปลงไฟ 12 โวลต์ เป็น 5 โวลต์นะคะ ส่วนตัวที่ 2 จะทำหน้าที่แปลงไฟ 12 โวลต์ เป็น 3 โวลต์นะคะ ในตัวที่ 1 5 โวลต์ จะใช้ในการขับรีเลย์กับจอในการขับรีเลย์กับจอ LCD นะคะ ส่วนแรงดัน 3 โวลต์ จะใช้ในการจ่ายเข้าบอร์ด ESP 32 กับรีเลย์ขนาดแรงดัน 3 โวลต์นะคะ รีเลย์ช่องที่ 1 นะคะ ใช้ควบคุมรีเลย์ 5 โวลต์ เพื่อใช้ในการควบคุมหลอดไฟตัวที่ 1 นะคะ ส่วนรีเลย์ตัวที่ 2 จะใช้ควบคุมหลอดไฟดวงที่ 2 นะคะ เมื่ออุณหภูมิถึงค่าที่กำหนดรีเลย์ตัวนี้จะทำการหยุดทำงานค่ะ
ในส่วนการออกแบบตู้อบแห้งโดยใช้รังสีอินฟราเรดกับระบบสุญญากาศนี้นะคะ เพื่อ ต้องการแก้ปัญหาการอบแห้งที่ไม่ได้คุณภาพทั้งด้านระยะเวลาการอบแห้งและด้านมาตรฐานสีนะคะ เพื่อให้การอบแห้งอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อต้องการออกแบบ และพัฒนาตู้ควบคุมการอบแห้ง โดยใช้รังสีอินฟราเรดกับปั๊มสุญญากาศนะคะ นำมาเปรียบเทียบระยะเวลาในการอบแห้งนะคะ ที่ได้จากการอบแห้งด้วยตู้อบแห้ง และการตากแดดจากสภาวะปกติค่ะ เรามาดูในส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการวัดหาผลนะคะ เราจะใช้เครื่องชั่งขนาด 200 กรัมกับเครื่องวัดความชื้นค่ะ